จะเป็นอย่างไรถ้าหากคุณได้ถือหุ้นเว็บเรา 1% แบบไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวทำได้ง่ายๆ ที่บ้านมีมือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ หากคุณสนใจเพียงแค่สมัครเข้ามาที่เว็บเรา และแชร์ลิงก์ของเราออกไปหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะ Facebook Line หรือว่าส่งให้คนรู้จักส่วนตัว เพื่อหาลูกข่าย คุณก็จะได้ถือหุ้นส่วนเรา 1% จากจำนวนยอดการเล่น หรือว่าที่เรียกกันว่ายอด turn ของลูกข่ายที่คุณหามาได้ทันที 1% เป็น 1% จากยอดเล่น หรือว่ายอด turn ซึ่งถือว่าเป็น 1% ที่มียอดทำเงินสูงมากเลยทีเดียว สามารถทำเงินหมื่นเงินแสนได้ง่ายๆ ไม่ต้องรอลูกค้าเล่นเสีย ขอแค่มากดเล่นเว็บเรา คุณก็จะได้เงินทันที ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อย่ารอช้าที่จะทำงานง่ายๆ ลงทุนสบายๆ รายได้ดี รีบมานะครับ อย่าให้ความกลัวครอบงำและเดินไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มโรงงานใจบางให้อาหารหมาจรทุกวันกระทั่งถึงวันลาออกมันจึงพยายามรั้งเขาไว้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดซึ้งสำหรับคลิปที่ถูกแชร์กันอย่างมากในโลกออนไลน์เมื่อชายคนหนึ่งที่ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งเขาพบสุนัขจรจัดที่เร่ร่อนอยู่ใกล้โรงอาหารของโรงงานซึ่งมันมักจะถูกสุนัขตัวอื่นๆรังแกด้วยความสงสารหนุ่มโรงงานคนดังกล่าวจึงซื้ออาหารมาเลี้ยงมันทุกวันทำให้ความผูกพันระหว่างทั้งคู่เริ่มก่อตัวขึ้นและแน่นแฟ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเพื่อนซีกันหลังจากนั้นชายหนุ่มรายนี้ต้องลาออกจากงานด้วยเหตุผลบางอย่างซึ่งในใจลึกๆเขากังวลและเป็นห่วงเจ้าตูบเพื่อนรักมากแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถพามันไปด้วยได้และเมื่อชายหนุ่มต้องเดินออกจากโรงงานพร้อมสัมภาระเจ้าตูบเพื่อนรักก็วิ่งมาหาเขาทันทีมันกอดขาเขาไว้แน่นอีกทั้งยังกัดขากางเกงของเขาเพื่อพยายามรั้งไม่ให้เขาไปจากมันซึ่งเมื่อเขาเห็นแววตาของเจ้าตูบที่แสดงถึงความจริงใจชายหนุ่มก็แทบจะร้องไห้ออกมาแต่เขาไม่มีทางเลือกจริงๆทั้งนี้ท้ายคลิปไม่ได้ระบุว่าสุดท้ายแล้วชายหนุ่มคนนี้จะทำอย่างไรกับน้องหมาแต่เรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความรักของสุนัขตัวหนึ่งที่มันจะซื่อสัตย์กับคนที่มันรักตลอดไปขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ